สอนยังไงให้คนจำแม่น น้องๆเคยไหมคะ ไปฟังเลคเชอร์ ฟังไปก็ดูเพลินๆดี พอออกมาจากห้อง อาจจะลืมไป เอ๊ะ เมื่อกี้เราฟังอะไรนะคะ แล้วถ้าเวลาผ่านไปเนิ่นนานสักอาทิตย์สองอาทิตย์ อาจจะแทบจะจำไม่ได้เลยว่าสิ่งที่ฟังบรรยายนั้นคืออะไร ตอนที่เราเรียนหนังสือ สังเกตไหมว่าอาจารย์ทำอย่างไรหรือการเรียนการสอนแบบไหนที่ทำให้เราจำได้ไม่รู้ลืม วันนี้พี่อยากจะมาบอกว่าคนที่มีหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของ Public Speaking นี่แหละ เราจะใช้หลักอย่างไรที่จะถ่ายทอดหรือทำให้ผู้เรียนนั้นเกิดการเรียนรู้มีจำนะคะ จำในสิ่งที่เราสอนหรือว่าเราต้องการให้เขาจดจำในเรื่องอะไรได้ มันมีวิธีอย่างไร คุณเอ็ดการ์เดลนะคะ ได้อธิบายนะคะ ได้ทำการทดลองแล้วก็อธิบายไว้ว่าคนเรานั้นความจำเนี่ยนะคะ จะคงเหลืออยู่เท่าไหร่ ถ้าเราใช้วิธีสอนหรือวิธีสื่อสารแต่ละอย่างนะคะเริ่มจากการบรรยายคือพูด พูดเฉยๆเนี่ยนะคะ พูดบอกสอนอะไรก็แล้วแต่นะคะ บอกเฉยๆ พูดเฉยๆเนี่ย คนเมื่อผ่านไปสักสัปดาห์สองสัปดาห์ลงไปถามดู เขาจะจำได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเอาลองไปอ่านดูนะคะ ให้เอกสารไปแล้วไปอ่านดู นานไปถาม ถามว่าเขาจำอะไรได้นะคะ เขาก็จะจำได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดไปค่ะถ้าเราเอ่อมีวิดีโอ มี PowerPoint นะคะ พร้อมเสียงหรือว่าเป็น YouTube ให้เขาดู ให้เขาดูที่เป็นภาพประกอบเสียงนะคะ เป็นวิดีโอหรือว่า YouTube ก็แล้วแต่ ผ่านไปเนี่ย เขาจะจำได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างน้องๆดูวิดีโอของพี่เนี่ย นานไปเนี่ยอาจจะจำได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดไปค่ะ คือถ้าคุณครูสาธิตให้นักเรียนดูนะคะ เช่น สอนว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นอย่างไรนะคะ หรือว่าพานักเรียนไปดูงานการแยกขยะ ไปดูนะคะ ไปดู หรือว่าสาธิตให้ดู เสร็จเรียบร้อยระยะเวลาผ่านไปถามว่าจำได้แค่ไหนก็จะจำได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะขึ้นนะคะ ถัดไปค่ะ แต่ถ้าเราให้เขานำมาคุยมาอภิปรายกันในกลุ่มนะคะ ว่าไปดูการแยกขยะแล้วรู้สึกยังไง ได้เห็นอะไร มีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงนะคะ เอามานำมาที่จะอภิปรายกัน ความรู้ของเขาเนี่ยจะยังคงอยู่เนี่ยครึ่งหนึ่งทีเดียวนะคะ คือได้ประโยชน์มากๆเลย แต่ถ้าจะให้เขามีความรู้หรือความจำที่ยังคงอยู่ มากขึ้นนะคะ ก็จะต้องให้เขานั้นได้ลงมือปฏิบัติเองค่ะ ต้องไปลงมือคัดแยกขยะเอง ต้องไปลงมือดำเนินการเองถึงจะจำได้เพิ่มขึ้น คือจำได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะแล้วนะคะ แต่ทำอย่างไรที่จะทำให้เขานั้นมีความจำได้อย่างสูงสุด คือจำทุกอย่างได้ เข้าใจทุกอย่างได้หมดเลย ทำอย่างไร สิ่งที่ค้นพบก็คือต้องให้เขาไปสอนคนอื่นค่ะ ให้เขาไปสอนคนอื่น หรือให้เขานั้น นำไปประยุกต์ใช้ ในสถานการณ์จริง คือ คือไม่ใช่ทดลองทำอย่างเดียวนะคะ ให้ไปสอนด้วย ให้ไปสอนคนอื่นด้วย หรือนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ถ้าทำแบบนี้แล้วความจำหรือ สิ่งที่ได้เรียนรู้นั้นจะจำแม่นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว นี่คือ เคล็ดลับของการที่เราจะสอนให้คนนั้น จดจำสิ่งต่างๆของเราได้มากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับวิธีสอนหรือวิธี ที่เราจะ จัดการให้เกิดการจดจำนะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่ใช่ครู เราจะนำเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร ถ้าเราเป็นบุคลากรนะคะ เป็นคนทำงาน เราอาจจะ จัดการประชุมนะคะ อาจจะจัดการประชุมแล้วยกกรณีตัวอย่างขึ้นมา เป็นปัญหาหรือเป็นสถานการณ์ขึ้นมา แล้วให้ผู้ร่วมงานทุกคนนะคะ ได้ discuss หรือได้อภิปรายถกเถียงกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไร มีวิธีการแก้ไขอย่างไร หรือจะป้องกันอย่างไร ให้เกิดการถกเถียง เห็นไหมคะ จะเริ่มจำได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่ม เริ่มเข้าใจ เริ่มจดจำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจะให้มากกว่านั้น ก็ลองให้เขา วางแผนกันค่ะ ว่าเมื่อปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้ เราจะดำเนินการแก้ไขอย่างไรนะ ให้เขาคิดโครงการ ให้เขาคิดวิธีการ และดำเนินการแก้ไขค่ะ ดำเนินการไประยะหนึ่งนะคะ ผลสำเร็จเกิดขึ้น เห็นไหมคะ คือได้ทำ ได้ทำเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีความรู้หรือว่าความจำเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ แต่เมื่อเขาทำเสร็จ ให้เขาถอดบทเรียนออกมาค่ะ และไปนำเสนอ ไปสอนกลุ่มอื่น นะคะไปนำเสนอในเวทีวิชาการหรือไปสอนในกลุ่มอื่นๆ เขาจะจำแม่นเลยค่ะ เขาจะจดจำสิ่งต่างๆได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติงานทุกๆวันได้นะคะ หรือในกรณีที่เป็น Journal Club หรือสภากาแฟ เราก็อาจจะให้มีการคุยกันนะคะ เป็นสภากาแฟเนี่ย สัปดาห์ละวันหนึ่งก็ได้ ให้แต่ละคนนั้นไปค้นคว้าหางานวิจัยหรือเรื่องเรื่องเล่า ไปค้นคว้ามาและมาสอนมาเล่าให้ฟังว่าปัญหามันคืออะไร แล้วเขาทำอย่างไร ได้ผลยังไง มีข้อคิดอย่างไรให้วิเคราะห์ให้เสร็จเลยนะคะ และก็เปิดให้ทุกคนที่อยู่ในเวทีหรืออยู่ในการประชุมนั้น ได้ซักถามได้พูดคุยกัน เห็นไหมคะ แบบนี้ก็จะมีการจดจำค่ะ มีการจดจำมีการเรียนรู้ที่มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว หรือในกรณีที่มีน้องใหม่มาทำงาน เราอาจจะจับคู่ค่ะ ให้เขาจับคู่กัน และให้พี่คนนี้เป็นคนสอนน้อง มีเกณฑ์ว่าน้องคนนี้นะคะ ภายในสามเดือนจะต้องทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นพี่ก็มีหน้าที่ที่จะเตรียม เตรียมวิธี เตรียมการสอน เตรียมวิธีดูแลให้น้องสามารถปฏิบัติงานที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ ให้เขาสามารถปฏิบัติงานได้ โดยเขาก็จะต้องมีวิธีว่า เอ๊ะ เขาจะสอนยังไง จะทำให้ดูยังไง จะใช้เทคนิคอะไร พี่ก็สอนน้อง และก็เกิดผลนะคะ เกิดผลเมื่อสามเดือนน้องทำได้ เราก็จะได้น้องที่เก่งๆหนึ่งคน ส่วนตัวพี่ พี่ก็จะเก่งยิ่งขึ้นค่ะ เพราะเป็นผู้สอน และพี่เมื่อมีน้องที่เก่งแล้ว พี่ก็สามารถที่จะไปพัฒนาตัวเองให้มีทักษะเรื่องอื่นที่เก่งขึ้นได้ เห็นไหมคะ การที่เรานำหลักการเรียนรู้นะคะว่าสอนแบบไหนหรือถ่ายทอดแบบไหนหรือจัดกิจกรรมแบบไหนที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่จดจำได้ยาวนาน เอาไปใช้ไม่ใช่แค่การสอนนะคะในชีวิตประจำวัน ก็จะเกิดประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะหวังว่าน้องๆจะลองไปใช้ดูนะคะ อันนี้ก็จะตรงกับคำที่บอกว่า I see and I forget คือฉันเห็นแล้วฉันลืมค่ะ I hear and I remember คือฉันฟังแล้วฉันก็จำได้นะคะแต่ดีกว่านั้น I do and I understand คือเมื่อฉันทำแล้วฉันจะเข้าใจ ลองไปปฏิบัติดูนะคะ สวัสดีค่ะ